สบายดีเนาะสำหรับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่สามเนาะ พบกันกับโครงการ ดินจัดสรรค้ำคูณสองเนาะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ว่าผ่อนยาวถึงห้าปีเด้อให้เจ้า จากบ้านหัวเสียงเมืองไชยธานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ มีหน้าทางที่ว่ากว้างขวางสะดวกสบายเนาะถึงเจ็ดสิบเมตรเนาะและที่สำคัญเนาะทางที่ว่าเข้ามาหาดินจัดสรรนั้นเพียงใช้เวลาเพียงร้อยเมตรเท่านั้นเนาะ ร้อยเมตรจากทางคอนกรีตบ้านหัวเสียงเนาะบ้านหัวเสียงนครหลวงเวียงจันทน์เด้อ ราคาเริ่มต้นของดินจัดสรร อ่า ค้ำคูณโครงการสองนี้เพียงแต่หกร้อยบาทต่อเมตรกะเรเท่านั้นเนาะเป็นดินที่ว่าสูงและพร้อมปลูกสร้างได้เลยหกก้อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮาจะซ้ำอ่าเฮาซ้ำเฮามอบอ่าโปรโมชั่นพิเศษคืออ้อมหัว อ้อมหัวอ่าอ้อมหัวให้เนาะฝั่งหัวอ้อมให้และพร้อมใบตะดินอ้อมโอนเลยเนาะตะดินขอบทองพร้อมโอนเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ลูกค้าเพิ่นก็มาเนาะที่ว่ามา อ่าจองดินเมื่อวานนี้เนาะนี่ นี่คือมาไวทันใจแท้ <laughs> ซื้อเมื่อวานมาอยู่มื้อนี้เลยเนาะโอ้ยจังเป็นคักใจ
เอามือซอกมือหวานเด้มือเฮงเด้มือนี่น่ะ
แม่นให้ระบ่เนาะมื้อนี้นะ ตายมาหมดทุกคันแล้วระบ่นี่นะยังต้องหลังคาเนาะบ่มาเนาะ
มือวัน มือเฮงได้มือนี้มือข้ามมือคูณได้
มื้อนี้มื้อโชคมื้อลาภมื้อรวยมื้อเฮงแท้ว่าเนาะมาหมดทุกผู้ทุกคน เฮ็ดจังเด้อเจ๊จังเด้ออยู่นะ
มีแจ้งแก้มอยู่
อ๋อ เดี๋ยวบอกไอ้อันใหม่แล่นฟืนแล่นไฟให้สนะ
แจ้งข้อกลางบ่ได้ขอตอน
อ๋อ
ยังอีกเศร้ากว่าลำ เพราะว่าซึ่งข่าว
กินข้าวนำกันเด้อมื้อแลงพักอยู่นี่เลยว่ะ
โดยไม่ไรค่ะกันนี้เลย
อยู่นี่มาอยู่
กินเดี๋ยวนี้ก็ได้ตอนสวยต้มไก่สองตัวกิน
โอ้โดยโดยหากกันแก้กระปุนกินอยู่หั่นน่ะอยู่ห้องการนี่กระปุนกิน
ว่าเห็นทายว่าไม่ทายเลย
อยู่
มีหยังบ่คักบ่แน่บันคาดเลื่อนหยังก็เอิ้นก็หาเด้อโทรหาโลดโทรถามโลด
โทรศัพท์พอดี
ไม่เคยไป เสียหมดคัน
หาได้โอ้มันที่แตกนะโอ้ ผัวเมียคนนี่นะ
ดีมึงว่าสิ
โอ้ยเป็ดไก่ก็มาฮ้อหมา
ครบเบิด
โอ้ สมพอแล้วมันว่าเจ้าเว้าแท้เนาะก็เดี๋ยวว่าสิเว้าเล่นว่าอันซื้อมื้อนี้มื้ออื่นมาอยู่นะ
เออ
ตาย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 หากคิดว่าจะเว้าหยอกนะ ครบเซตเนาะ
จักเมื่อง่ายเลยนี่ ยิงก็ไปเอารถมาบังโฮมคนดู
บ้านนี้คือสิบ่ได้ย้ายเนาะ
ให้เจ้าก็สิแห้วอยู่ป่าเพิ่นก่อนอยู่ฟากนั้นเด้
เพิ่นว่ายังสามตอนเบื้องนี้เด้
ฮะ
เพิ่นว่ายังสามตอนเบื้องนี้
อ๋อ
อันนี้ผู้เอาแล้วป่ะ
นี่หวะนี่ก็ยังแต่ว่าอันตัวนี้ผ่อนบ่อันนั้น
เออแล้วมันเป็นตอนกว้างไปเลย
ต่างหากอ่า ตัวกว้าง ราคาต่างกัน
เอาไปได้เด้บัดเทียมื้อแรงถึงเลขสามตัวโอ้ยบ่แม่นวันจันทร์ว่ะ
เนาะ ถึกเลขหกโตหั่นตัวสี่ร้อยล้านหั่น
งาน เออไปเอาเบิดตัวได้ตัวนี้
เอาหมดโลดแถวนี้นะ
อยู่แม่นค่ะ
ถึงตัวนี้เขาเอาเบิดแท้
<laughs>
งามกันเลย
ไปอยู่นี่เลย สามสี่เดียวอ้าหมดคัน
ดินเจ้าคาได้ค่าได้ค่าเสาใช่ปะ
ค่าค่า
ค่าเช่าไปทางนั้น ไปหากกดูนะ
บ่ฮอด
บ่นะเออตัวแถวตรงกลางรถนี่
ตอนเดียวนี่ตก
แม่แม่เอารถมาเมียนผมมันตากแดดอยู่มันตาย
กลางอันนี้นะกลางรักนี่นะกลางแคบนี่นะ
อ๋อ
ตัวไปยันขับรถอยู่
ว่าไปกันน้อยเนาะ
ตำลักแดงลักดินได้
มันสิบห้าเมตรนะ
สิบห้าเมตรหนึ่งนะ
สิบห้าคูณสาวใส่รถฟอร์ดเพิ่นสิมาดูดอันนี้มื้อนี้
เนี่ยกำลังมาเนี่ย มาแล้วว่าอันเป็นไปขาสิเดบุว่าอันนำกันอยู่นี่นี่
เอา
จากว่าจังไดบุ
คานี่นี่ว่าคาเสานี่ว่าเสาแดงๆก็คือนี่
แม่นแม่นเสาแดงตัวที่สองนี่แหละมานี่แหละ
เสานี่กับเสานั่นล่ะ
อืมน้อยพูดเนาะ
เสาวางหน้าแคมมา
ขณะมีเงินย้ายออก
แต่นี่ก็ยังหก สิบกว่าล้านละแต่เอาหลายกว่านี้บ่นี่บ่ต้องเฮ็ดหยังอยู่แต่ขี้ดินนะ
เนาะ
ได้กันจะมาทันก่อนนะ
กินได้ยา ก็ได้
เอาก็ซื้อตัวนี้ตัวนี้ก็เฮ็ดสวนเกษตรมา
เงินหลังนั่นนะหกสิบล้านขึ้นอยู่ อันลูกไส้น่ะเอาอันใบตะดินไปจำ
ปลูกผักปลูก
เออ
เอาดินไปจำ มีเงินมีซานครบเบิดแต่ว่าบ่ได้ก่อบ่ได้โบกบ่ได้ใส่หยังบ่ได้ปูหยังแต่ว่าขึ้นได้อยู่ได้ใช่ไหมหกสิบล้านบนเขาญาติกันว่าซั่น
เขาก็มาตื้มเอา
โอ้ยซ้ำเตะกลละดาวเนาะ
ได้ว่าเลย
เออ
ทั้งดินทั้งดอนเนาะทั้งเงินทั้งซาน
เฮ้ย ฮาชิเดออยู่สิเดอ
กวางนี่ไทยพงศรี
เออเส้นใหญ่เลยเขาเขาอยู่ซะ
บ่ไทยพงศรีนะคะ
แล้วเวียกแล้วก็แล่นมาลิ้น
เออ
แต่ว่าอัน
น้ำกันเด้อคันบ่คาเวียกนะ
เฮือนนั้นอยู่สิเดอ
นี่นาอยู่นี่นะลุมไปนี่นะ
โอ้ยเนาะ
แล้ววันนี้ได้ได้ อันลูกหัน ได้ได้เงินสิบล้านว่าซั่นซะแล้วลงเพจขายแล้วเขาหันเขี่ยวมาญาติกันผู้มาไว้กับมาผู้มาซ่ากับบ่ได้ว่า
อ่า เออ
แล้ว
ถ้าเป็นกูกูสิเกขึ้นให้ก็หันอีกอะ
เนาะ
เออและ
ก็เห็นคนมาซื้อหลายปานนั้นคือบุเก๋เลยนะ
อันแม่เฒ่านั้นหัน
อืม
กูที่ฮ้อนปานนั้นมาฮ้อนเงินปานนั้นมา
บ่ ถ้าพี่อัน ไอ้นั่นหันให้อันห้าสิบปลาย อันห้าสิบปลายแล้วบ่ขายบ่ขายได้หกสิบล้านเขาแล้วก็เที่ยวกินเงินในหกสิบล้าน
อ๋อ
เออทันที
แล้วก็มาแปลงงามเป็นอย่างไปเบิ่งแม่เออเติร์งามแท้งามว่าเรามาเสิร์ฟไม้ใส่
อ๋อ
เออทันทีทันใดแล้วนะ
ข้าวหลามใส่ อันปูกะโลปูอิหยัง
อ่าหัว
หกสิบล้านก็ย้อนเฮ็ดแต่เฮือนก็เบิดเป็นร้อย ไปรวมทั้งดิน
ได้คันว่าผู้บ่มีเงินคือเรานี่นะเว้าสิซะบ่มีอยู่แต่ว่าบ่อยากสร้างนะพอหกสิบล้านแล้วขึ้นอยู่เลยก็ได้
เออ
มีแล้วแปลงเทื่อละน้อย
ติล้างตีนขึ้นเฮือนเลย
นี่เนาะแล้วก็จังแต่งจังเติมเอาเนาะ
เออยังแปลงยังเติมเอา
เออ ค่อยต่อไปเท่าละน้อย
สำบาย
มันบ่แม่นของเฮา
อันน้องชายเขาก็
อ่าเนาะสบายดีเนาะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษของทางโครงการค้ำคูณสองเนาะที่ว่าเราจัดชั้นพิเศษให้กับลูกค้าที่ว่าเข้ามาจับจองแล้วก็ หา ซื้ออ่า ดินใน ที่นี้เนาะเป็นดินจัดสรรที่ว่าพร้อมอยู่อีหลีเลยเนาะเป็นดินสูงแล้วก็ดินงาม ลูกค้าผู้ใดที่ว่าสนใจสามารถเข้ามาสอบถามได้เด้อเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษคือว่าแหละเนาะ อ่าสถานที่นี้จะอยู่ที่บ้านหัวเสียงเมืองสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ สถานที่ใกล้เคียงของเขตบริเวณนี้เนาะจะมีอยู่อ่าโรงเรียนเนาะโรงเรียนมัธยมตอนปลายอยู่ด้านหน้าเลยแล้วก็โรงงานต่างๆของนิคมและตลาดเนาะตลาดเมืองสถานีตลาดอ่าบ้านใหม่สถานีเนาะบ้านใหม่ และก็ที่สำคัญเนาะแถวนี้เขตนี้เนาะจะจะมีทางคอนกรีตเข้าหาแล้วอ่าเข้ามาจากอ่าทางคอนกรีตห่างจากทางคอนกรีตเนาะเพียงแต่ร้อยเมตรเท่านั้นเนาะ ตัวนี้เป็นดินจัดสรรของอ่าโครงการค้ำคูณเนาะผ่อนยาวถึงห้าปีทีเดียวเนาะห้าปี สำหรับลูกค้าที่ว่าอยากสนใจอยากได้ดินที่ว่าผ่อนยาวถึงห้าปีหรือว่าอยากอ่าชำระแบบมีโปรพิเศษเนาะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อ หลายคนเข้ามาจับจองแล้วเนาะก็กันยังเหลือจำนวนน้อยละเด้อก็สิหมดละได
เจ้ายังว่าเบิดดินเจ้าจะได้เหมายังว่าเฮ็ดบ่ต้องเอาแพงหลายเอาแพงแล้วก็บ่จ้าง ที่ตาหลาย
ไอ้มาจะลองเซ็กมึงสิมังนั่นดูบ่มันแข็งบ่แล้วนะ
มันมีอันนั้นอีกแล้วมันมีโถเหี่ยวอีกแล้ว ตั้งสะโพกสองอัน
อันนี้อุปกรณ์เตรียมมา มาหาลูกค้าเนาะ หาลูกค้าต้องมีครบ
เอายกเลิกเลยส่งมา เอาเป็นคนใจร้อนเลย ว่านะเท่าไหร่ก็ได้ ผู้หมายเราต้อง
อ่าตอนนี้เรากำลังบุกเบิกเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าจังแก้ไขส้นทางแล้วก็แก้ไขหน้าดินอีกเนาะเพราะว่าก็หน้าฝนเมื่อกี้นี้เลยเฮ็ดบ่ได้ได้หยุดกันก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ถือว่าฝนหยุดแล้วเนาะอ่าบรรยากาศตอนนี้ก็คือว่าฟ้าแดดฟ้าแห้งดินพร้อม พร้อมแบบว่าสถานการณ์บุกเบิกเลยเนาะอ่าตอนนี้เราก็ติดต่อหา อ่าผู้อ่าขับรถต่างๆบ่ผู้ดุดผู้สาวมาแล้วเนาะผู้บุกเบิกมา อ่าอย่าลืมเนาะสำหรับผู้ค้าผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะอยากได้ดินงามๆแบบนี้เนาะพร้อมปลูกสร้างเนาะ ตัวนี้เพียงแต่มัดจำเพียงแต่ล้านกีบเด้อมัดจำล้านกีบพร้อมอยู่ได้เลยเนาะตัวนี้เนาะมัดจำล้านกีบพร้อมอยู่ได้เลยเด้อสามารถมาอยู่ได้เลยตัวนี้เนาะและก็ถอกก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ใบตาดินครอบทองและโปรโมชั่นพิเศษคือ ฟรีล้อมหัวให้ฟรีเนาะล้อมหัวให้ฟรีฝั่งเสาล้อมหัวให้ฟรี และที่สำคัญเนาะเรายังมอบใบตาดินขอบทองให้พร้อมเนาะพร้อมโอนเป็นชื่อท่านเลย ตัวนี้ในราคาเริ่มต้นเพียงแต่หกร้อยบาทต่อเมตรกะเร่เนาะ หกร้อยบาทต่อเมตรกะเร่เนาะเนื้อที่เริ่มต้นก็มีอยู่สิบห้าคูณสามแล้วก็สามคูณสามเนาะสามร้อยตามเมตรและสี่ร้อยตามเมตรขึ้นไป ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกโปรโปรได้เด้อบ่ว่าสิเป็นการฝังเสาอ้อมหัว หรือว่าซีมังเนาะหรือว่าเป็นดินบล็อกห้าร้อยก้อนบ่และก็เป็นการ จกหนองเนาะจกสระจกสระได้เนาะ ขุดหนองให้ฟรีเนาะตัวนี้พิเศษเนาะ และที่สำคัญแม่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งปีเนาะ ผ่อนยาวเพิ่งห้าปีได้เลยเนาะ สามารถกำหนดการผ่อนได้ ดินกระสั้นตอนนี้ถือว่างามอีหลีเลยเนาะเพราะว่าเป็นดินที่ว่าพร้อมปลูกสร้างเลยเนาะบ่ท่าผมปลูกสร้างได้เลยเนาะ
บางเทื่อก็สิสิออกมาเบิ่งนำกันแล้วเสเขามาเฮ็ดสองคนบักตั้มของวัดมาเฮ็ด และเจ้าของสิไปติดกับลูกอยู่
จะปั๊ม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 
อันเขาบ่ได้เล่นดอกแต่ว่าเขาอยากไปขอแบบไอ้เฮ็ดไปก่อนน่ะนะเฮ็ดให้เจ้าของที่ดินเขาเห็นเนี่ยนะ
เอาจากต้นเอาหกต้นนะ
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องท่อเรื่องอะไรก็ไม่ใช่แบบ
เข้าใจแล้วทอยมันบ่ได้จังหันทอยดอก
บ่ได้อย่างนั้น
แล้วเขาว่าตั้งซื่อ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เจาะเจาะไปเพราะว่าเงินไง
ก็เบิ่งมันเด้แต่ละคนน่ะนะ
ปล่อยบ่ได้อยู่มื้อนั้นน่ะ
เฮ็ดจังว่าขนาดไปเห็นนะ
เขาคิดไล่เขาจังได๋บ่เข้าใจเขา
แต่ว่าข่อยก็บ่ได้เบิ่งได้พูดว่าเขาเฮ็ดจังไดนะข่อยมาเรียก
บ่มันต้องมีฝรั่งออกมาแม่คนถึงมาวางก่อนได้นะเมื่อวางโลเลสิบ่ได้
น้ำอ้ายให้เราเฮ็ด
เออ ต้องมีแบบออกมาก่อนมันก็วางได้วางพอ ต้องมีแบบออกมาเจ้าสิเฮ็ดจังซั่นจังซั่นไป ก่อนวางได้ไม่วางโลเลมันสิเบิด
เราตัวเป็นสร้างเนาะ เราหูสร้างเราหูเฮ็ด เอาเบอร์แล้วเนี่ยแล้วบ่
เจ้าเบอร์เขาไว้เนี่ย
เขียนไว้นี่ก็ได้บุญ
เล่นน้ำมันกวนเด้
โทรศัพท์มันได้เบอร์เท่าไหร่
มามาจุดโลเข้านี่ไหม
บอกเลยไอ้ของอะไรเก้าหกสี่ของคนได้เบอร์ของเจไม่ได้ของคนนะแต่มันได้หลายๆคนแม่นเขาบ่ยากเจ้าหน่อย
เก้าหกสี่สามหก
เจ้าหน่อยเขาไปเวียนเขาสิโทรหาเขาเองเขาโทรหาเจ้าโดยตรงเลยนะ
สองห้าเก้า
ขี่รถจักรไปเอาสาดไปลืมสาดนะเอาตั้งไว้นะแล้วลืมนะ
เอาสาดเอาหมอนได้อเอาหอมพร้อม
เอาตาย
เจ้าก็อยู่นี่ที่ตอนตอนแรง
เขาอยู่นี่แหละอันเฮือนเขา